สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมก็ อยู่ที่อ่าง สระ พระเพื่อนพระแพงนะครับ อำเภอ สองครับจังหวัดแพร่นะครับ มาดู การเปิด หาปลานะครับของ คณะกรรมการอ่างเก็บน้ำนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้นะครับ นักหาปลาจะได้ปลากัน มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังจะเริ่มยกกันแล้วนะครับยกยอกันแล้วนะครับ เปิดมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ มี ผู้หาปลานะครับก็จำนวนเยอะมากนะครับ ดูเต็มลำน้ำไปเลยนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ สุดฝั่งโน้นกลับมาทั้งสองฟากของ อ่างเลยครับ กำลังจะยกกันนะครับปลาที่ได้ส่วนใหญ่ก็ อาจจะเป็นปลาบ้านะครับ เนื่องจากว่าอ่างนี้นะครับได้ปล่อยพันธุ์ปลาบ้าไปจำนวนที่มากพอสมควรนะครับ มาติดตามกันเลยนะครับ ลุ้นกันนะครับว่าจะมีปลาหรือเปล่าครับ ค่าบัตรจับนี่เท่าไหร่นะครับ อ๋อกลางนี่600ข้างนี่300อ๋อครับ
มีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่
ตรงกลางนะครับจะมีปลาได้ตลอดนะครับ บริเวณข้างๆข้างฝั่งไม่ค่อย ยกไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนมากปลาจะหนีลงไปที่ลึกนะครับ มาลุ้นแหนะครับลุ้นแห แหนะครับได้ไม่ได้โอ้ไม่ อ้าวลุ้นกันเลยครับลุ้นกันเลย โอ้ครับปลาตะเพียนนะครับ เอาลุ้นแล้วครับลุ้นแล้วครับ ยกแล้วครับ เป็ดก็มีครับ ไม่ได้ปลาก็เอาเป็ดแล้วครับ ปลานิลนะครับปลานิล ดูไปเรื่อยๆนะครับ มันยกก็มันได้นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ คนเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าคนจะเยอะกว่าปลาหรือเปล่า ตามลุ้นกันนะครับ แหจะได้ตลอดนะครับ เนื่องจากแหเนี่ยลงที่ลึกได้นะครับหว่านตรงกลางนะครับปลาจะอยู่ที่ลึกนะครับ โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว โอ้ได้แล้วครับเป็นปลาบ้านะครับ ครับนี่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่รพีพรนะครับ เจ้าของสระน้ำแห่งนี้นะครับ วันนี้เปิดให้ยกยอกันนะครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้คนหาปลาเยอะไหม
เยอะมากเลยค่ะ
บัตรนะครับขายยังไงครับบัต
บัตร
รยอหลังละเท่าไหร่ครับ
ภาคกว้างในหลังละ400
อ๋อ
ตรงกลาง700
อ๋อครับ มีแหเท่าไหร่นะครับ
แหยังไม่ได้ลง
อ๋อ
เดี๋ยวเว้นจากอีก2 วัน
ครับ
ก็ลง พักปลาไว้ก่อน
โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า จะได้ปลากันมากน้อยแค่ไหนครับ นี่ปลาที่ นักหาปลานะครับ ได้มานะครับในวันนี้จากการยกยอนะครับเนี่ย ส่วนมากแล้วก็จะเป็น มีปลาบ้านะครับปลานิล ครับ ปลาบ้าครับ นี่กี่คนเนี่ยนี่ น้องตั้งกี่คนเนี่ยนี่
คนจือดังหูนี่นะ ปนินเนาะ
โอ้โหนี่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนี่ แต่ นี่จำหมดเลยเหรอครับ ไม่มีแหล่ะ คึกนะ นี่เฉพาะยอนะครับ ได้เยอะเลยนะเนี่ย ยกยอจับปลากันไปนะครับ วันนี้เปิดโอกาสนะครับ ให้หากันทั้งวันเลยนะครับ ให้คุ้มกับค่าราคาบัตรนะครับ บางคนก็ได้มาก บางคนก็ได้น้อยนะครับ ก็เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันไปนะครับ สำหรับผมนั้นก็ได้พ่อแม่พันธุ์ปลานะครับ ที่จะนำไปเพาะขยายพันธุ์ต่อแล้วนะครับ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ